เอาละค่ะช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปติดตามกันต่อทุกปัญหาทุกเรื่องของคุณผู้ชมที่รอการแก้ไขกันนะคะ กับคุณบุญญพัฒน์พิทักษ์ซึ่งเป็นบรรณาธิการข่าวภูมิภาคค่ะ วันนี้มาในเรื่องราวของการช่วยเหลือเด็ก1 ขวบ ซึ่งพิการทางประสาทหูเสื่อมนะคะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันได้ในช่อง 8 เพื่อนทุกบ้านค่ะ
พบกับช่อง 8 เพื่อนทุกบ้านกับดิฉันบุญญพัฒน์พิทักษ์ค่ะ วันนี้ทีมข่าวช่อง 8 จะพาท่านผู้ชมไปเยี่ยมน้องก้าวเด็กชายวัย1 ปี 10 เดือนนะคะ ซึ่งป่วยพิการประสาทหูเสื่อมตั้งแต่กำเนิดค่ะหัวอกของคนเป็นพ่อเป็นแม่นะคะ ต้องการให้ลูกหายเป็นปกติค่ะ แต่ครอบครัวมีรายได้น้อย จึงตัดสินใจเขียนจดหมายพึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดเพื่อขอความช่วยเหลือค่ะ เด็กชายชิษณุพงศ์รัตนากรหรือน้องก้าวอยู่ตำบลอ่างทองอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีวัย1 ปี 10 เดือน ลูกชายคนเดียวของอภิชาติ วัชระอนันต์และอลิสารัตนากร แม่ของน้องก้าวเล่าว่า สังเกตพัฒนาการช่วงประมาณ 7 เดือน เรียกชื่อแล้วลูกไม่หันตามเสียง โรงพยาบาลราชบุรี ส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลรามาธิบดี เพื่อตรวจในระดับก้านสมองจึงรู้ว่าน้องก้าวป่วยเป็นโรคประสาทหูเสื่อม หรือหูหนวกทั้งสองข้าง แพทย์ใส่เครื่องช่วยฟัง และฝึกการฟื้นฟูการได้ยิน แต่ก็ไม่ส่งผลที่น่าพอใจ จำเป็นต้องได้รับการผ่าตัด เพื่อฝังประสาทหูเทียม ที่ทำให้น้องก้าวได้ยินเหมือนเด็กปกติ แต่ค่าใช้จ่ายสูง แม่ของน้องก้าวบอกว่า ครอบครัวมีพ่อของน้องก้าวเป็นเสาหลักคนเดียว รับจ้างเข็นผักในตลาด รายได้วันละไม่กี่ร้อยบาท
ต้องใช้เงินเยอะ แล้วพวกหนูเองก็หาเช้ากินค่ำ
อืม
ก็อาศัยอยู่บ้านพ่อบ้านแม่ ทุกวันนี้ก็กินอยู่กับพ่อกับแม่นะคะ
อืม
ก็เขียนไป
มีอาชีพอะไรอะคะ
ส่วนหนูเนี่ยไม่ได้ทำอะไรคือดูน้องก้าวส่วนแฟนเนี่ยค่ะเข็นผักอยู่ตลาดสี่เมือง
อืม
ก็จะได้จากแฟนคนเดียวนะคะ
ข้อความขอความช่วยเหลือเพื่อช่วยจัดซื้ออุปกรณ์ประสาทหูเทียม และค่าผ่าตัดรักษาน้องก้าวจากหัวอกผู้เป็นแม่ที่พยายามหาหนทางในการรักษาลูก เขียนถึงนายนิสิตจันทร์สมวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี หลังจากเห็นที่อยู่ผู้ว่าราชการจังหวัดบนเฟซบุ๊กผู้ว่ารับร้องทุกข์ล่าสุดผู้ว่าราชการจังหวัดประสานหน่วยงานต่างๆเข้ามาช่วยเหลือหลังได้อ่านจดหมาย
น้องเขาเนี่ย มีโอกาสนะครับที่จะหายไม่งั้นเขาก็ต้องเป็นคนหูหนวกหรือเป็นใบ้ไปทั้งชีวิต เราก็เลยนะครับ อยากให้เขาผ่าตัดก่อนที่อายุ2 ขวบนะครับ ก็ได้ขอความร่วมมือจากคุณสมชายเทพเจริญนิรันดร์นะครับในแพทย์โรงพยาบาล ว่าจะปรึกษากันว่าจะรักษาเขายังไง
เบื้องต้นการช่วยเหลือน้องก้าวจะใช้เงินกองทุนของโรงพยาบาลมาเป็นค่าผ่าตัดให้ก่อน 500,000 บาทโดยทางผู้ว่าราชการจังหวัดจะหางบประมาณมาสมทบคืนภายหลังซึ่งค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลทั้งสิ้น 850,000 บาทให้ครอบครัวของน้องก้าวผ่อนชำระได้ในระยะยาวส่วนความช่วยเหลือด้านอื่นหลายหน่วยงานเข้ามาเยี่ยมและนำเครื่องใช้ของเล่นมาให้ คุณหมอบอกว่าน้องก้าวนะคะหากได้รับการผ่าตัดในช่วง 2 เดือนนี้มีโอกาสหายเป็นปกติค่ะซึ่งพ่อแม่น้องก้าวเองก็บอกว่าจะต้องทำงานใช้หนี้นะคะเพราะว่าเบื้องต้นเป็นการใช้เงินกองทุนของโรงพยาบาลและเงินของทางจังหวัดค่ะซึ่งทางทีมข่าวช่อง 8 นะคะเป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องก้าวและขอให้น้องก้าวหายเป็นปกติค่ะพบกับช่อง 8 เพื่อนทุกบ้านได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ขอบคุณคุณบุญญพัฒน์ด้วยนะครับท่านผู้ชมสามารถแจ้งเรื่องราวร้องทุกข์นะครับผ่าน